วันนี้อยากจะเล่าถึงของดีที่ได้เอาไปลองเล่นมาสัปดาห์กว่าๆครับ กับแว่น viture Pro XR Glass ตัวนี้หลายคนอาจจะงงว่าแล้วแว่นธรรมดาตัวนี้มันคืออะไร จริงๆมันไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามันคือแว่น XR ใส่อย่างนี้ลงไปปั๊บเหมือนเรามีหน้าจอ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิ้วติดตัวไปตลอดเวลาไปทุกที่กับเรานะครับผมมันจะดียังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวอันนี้พูดถึงนิดนึงก่อนนะครับ หลายคนอาจจะงงว่า XR AR VR มันคืออะไร คือ สาม อย่างนี้เป็น category เดียวกันหมดเลยนะฮะ แต่ขึ้นอยู่กับความแตกต่างว่ามันอยู่ในเทอมแบบไหน เอ อาร์ คือ Augmented Reality หรือความจริงที่มีการแบบเออเราไป interactive กับมันได้ VR หรือ Virtual Reality เป็นการสร้างความเป็นจริงขึ้นมาใหม่เพิ่มเติมอย่างเช่นพวกเกม วี อาร์ อะไรอย่างนี้สวมแว่นแล้วข้างหน้าเปลี่ยนจากโลกความเป็นจริงที่เราอยู่กลายเป็นอีกโลกหนึ่งอย่างแบบคุณเล่น Minecraft วี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไปอยู่ในโลกของ Minecraft อะไรอย่างนี้เป็นต้น XR ครับอันนี้ XR ก็คือ Extended Reality เรายังอยู่ในโลกความเป็นจริงของเราแต่มันเพิ่มความเป็นจริงเข้ามาอีกชั้นหนึ่งไอ้แว่น XR ตัวนี้เป็นของเล่นที่น่าสนใจมากครับคุณคิดภาพง่ายๆว่าคุณสามารถเสพคอนเทนต์ที่คุณอยากดูได้ด้วยจอขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิ้วทุกที่ทุกเวลาเปิดเสียงลำโพงเราก็ได้ยินคนเดียวคนอื่นไม่ได้ยินไม่ได้รบกวนแต่เสียงลำโพงบอกเลยว่าดีนะได้ยินฟังชัดคมกริบและแน่นอนครับมีมิติเนื้อเสียงค่อนข้างน่าประทับใจทีเดียวครับผมแล้วไอ้ viture Pro XR ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่ามันเป็นแว่นที่ติดตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ตัวนี้เข้ามาอีกนิดหน่อยก็คือเป็นแบบเออทำให้แสดงภาพจาก device ที่เชื่อมต่อกับมันให้แสดงภาพออกมาว่ามันเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นเอาไปต่อกับคอมมันก็จะกลายเป็นหน้าจอเสริมเอาไปต่อกับ Nintendo Switch ก็เอาหน้าจอของ Nintendo Switch ลอยขึ้นมาเป็นจอใหญ่ๆให้เรานั่งเล่นนอนเล่นได้สะดวกขึ้นไอ้ตัวนี้ความละเอียดสูงจอเป็น โอ แอล อี ดี และค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตั้งค่าได้ความน่าใช้ของมันคือการที่คุณสวมเข้าไปอย่างนี้เราใช้งานได้เลยตัวแว่นเนี่ยด้านบนก็จะมีตัวปรับโฟกัสคิดภาพง่ายๆเหมือนการปรับโฟกัสกล้องให้มันคมชัดยิ่งขึ้นแล้วก็รองรับคนที่มีสายตาสั้นได้มากสุดคือลบ ห้าจุดศูนย์ เลยทีเดียวครับแต่ฟีเจอร์อื่นๆบนตัวแว่นเนี่ยมันก็จะมีปุ่มเพิ่มลดความสว่างของหน้าจอแว่นตรงนี้และปุ่มสำหรับตัดโพลาไรซ์ตัวนี้ป๊อกเดียว สิ่งรอบข้างมืดเราเห็นคอนเทนต์บนหน้าจอเต็มที่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะลำโพงบนตัวแว่นตรงนี้นะฮะที่มือกำลังชี้อยู่เนี่ยเป็นลำโพงจากฮามานเลยทีเดียวฮะเวลาเราใช้งานนะสวมแว่นปุ๊บมันจะดูหนังฟังเพลงแล้วได้เสียงคมชัดฟังสบายหูซึ่งจริงตามนั้นผมลองใช้งานดูแล้วแฮปปี้มากครับผมและไอ้ตัวนี้ผมบอกเลยว่านอกจากเชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์อุปกรณ์ของเล่นตรงนี้เขามีอีกหลายชิ้นเลยทีเดียวฮะคือปกติเนี่ยถ้าเราซื้อมา มันจะมีเป็นแว่นกับกล่องแว่นแล้วก็สายเชื่อมต่อของมันเป็นตัวหลักอันเดียว แต่ที่ผมไปเช็คหน้าเว็บไซต์ของเขามา มันจะกลายเป็นแบบขาย bundle อย่างเช่น เป็นแว่นตัวนี้คู่กับ dock ของ Nintendo Switch แว่นตัวนี้คู่กับ Neckband ตัวนี้ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังมันคืออะไร สะดวกยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เพราะไอ้ตัวเนี้ยใช้เดิมๆ คุณจะต่อกับอะไรได้บ้าง คุณต่อกับโน้ตบุ๊กเพื่อใช้เป็นหน้าจอเสริม ไอ้ตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนทำงานอย่างเช่นเป็นคนตัดต่อวิดีโอ เป็นคนที่มอนิเตอร์พวกคอนเทนต์ออนไลน์บน YouTube อะไรอย่างนี้ แล้วเฮ้ยคุณต้องการทำงานนอกสถานที่แต่เออไม่อยากจะพกจอพกพาคุณใส่แว่นตัวนี้คุณทำงานได้เลยเหมือนกัน มันแค่ต่อสายเส้นเดียวที่เป็นสาย ยู เอส บี Type C แต่เงื่อนไขคือพอร์ต ยู เอส บี Type C ของโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นต้องเป็น full function เพราะมันต้องจ่ายไฟให้กับแว่นตัวนี้ด้วย จ่ายภาพขึ้นมาที่แว่นตัวนี้ได้ด้วยนะฮะ แต่เวลาใช้งานกับโน้ตบุ๊กผมบอกเลยว่าเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูว่ามันสามารถเอาหน้าจอใหญ่ๆเนี่ยมาให้เรานั่งทำงานได้สะดวกมากเลย แถมตั้งค่าหน้าจอได้หลากหลายรูปแบบด้วย อยากได้จอ สามสิบสองต่อเก้า ว่างๆ นั่งดูตรงหน้าก็โอเค อยากให้เป็น สาม จอ สาม จอแบบไหน สาม จอแบบนอนหมดเลย สาม จอแบบตรงกลางเป็นแนวนอน ซ้ายขวาเป็นแนวตั้ง เผื่อเอาไว้ว่าเราจะดูหน้าจอ Discord ดูหน้าจอวิดีโออะไรอย่างนี้ มันก็ดูได้สะดวกยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สามารถสั่งล็อกให้ตัวหน้าจอตรงนี้มันค้างอยู่ตรงนี้ไปเลย แล้วก็เราหันไปจอไม่หมุนตามอะไรอย่างนี้ทำได้เช่นกัน ผมบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่สนุกมากของตัวนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะฮะขอพูดถึงของเล่นของเจ้า viture Pro XR Glass ตัวนี้ต่อเลยนะฮะเพราะว่าของเล่นเขาเนี่ยมันจะมีทั้งเป็นแบบ bundle ซื้อแยกอะไรอย่างนี้เยอะพอสมควรเลยทีเดียว ก็จะมีทั้ง Mobile Dock ตัวนี้พูดง่ายๆมันคือ power bank ที่เอาไว้เชื่อมต่อ Nintendo Switch กับแว่นเข้าหากันครับผม เพราะว่าตัวแว่นเนี่ยมันจะรับไฟเข้ามาจาก power bank อีกทีทำให้ใช้แบตเยอะ เลยต้องมี Mobile Dock มาช่วยครับผม และเจ้า Mobile Dock ตัวนี้มันยังสามารถทำให้เราเล่นเกม Nintendo Switch พร้อมกันได้ สอง คนเลย เพราะมีช่องต่อแว่นถึง สอง ช่องด้วยกันครับ Neckband ตัวนี้ถามว่ามันคืออะไรไอ้ Neckband เนี่ยคิดง่ายๆ คุณเหมือนมีเป็น แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน Android ก็ได้ สักตัวหนึ่งที่ทำงานได้ค่อนข้างเร็ว รัน Android สิบสาม ในตัวนะฮะ แล้วเอาไว้ดูคอนเทนต์ YouTube ดูคอนเทนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งตัว เอ ไอ ที่อยู่ใน Neckband ตัวนี้ได้ด้วยว่าอยากจะให้มันทำอะไรให้เรานะฮะ เรียกว่าฟังก์ชันเยอะทีเดียว แต่ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า Neckband ตัวนี้เดี๋ยวผมจะต้องเป็นภาพจากการที่เอาตัวกล้องเนี่ยถ่ายย้อนเข้าไปในตรงนี้มันอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่แต่คุณจะได้เห็นนะครับ ถามว่าข้อดีของ Neckband ตัวนี้คือยังไง อันเนี้ยผมเห็นตรงกับที่ทาง viture เขาออกแบบไว้เลยคือ ถ้าสมมุติคุณเดินทางไปต่างจังหวัด หรือบินไปต่างประเทศ คุณแบบเบื่อ คุณอยากดูคลิป YouTube ที่โหลดเก็บเอาไว้ คุณสามารถโหลดคลิปมาดองไว้ในนี้ในเมม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ของมันได้ ก็วิธีการต่อก็ไม่มีอะไรมาก เอาตัวนี้มาคล้องที่คอเหมือนกับเป็นหูฟังบลูทูธแบบคล้องคอเนาะ แล้วก็เอาสายของเขาเชื่อมต่อเข้ากับ connector ตัวนี้ได้เลย ถามว่าในแง่ประสบการณ์การใช้งานไอ้เจ้าแว่นตัวนี้มันเป็นยังไงมั่ง ผมบอกก่อนเลยว่าไอ้แว่นตัวนี้มันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่า หนึ่ง ในกล่องเนี่ย นอกจากไอ้ปลอกที่เอาไว้สวมตรง connector ตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะฮะ เพื่อไม่ให้เส้นผมมันกินเข้ามานะ มันจะมีตัวดั้งแว่นตรงนี้นะฮะ ให้ถอดเปลี่ยนได้ด้วย จุดที่ชอบ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายเกม อยากเสพความบันเทิง เป็นคนใช้งานทั่วไปที่อยากจะเข้าสู่โลก XR ไอตัวนี้เป็นของเล่นที่ดีมากชิ้นหนึ่งฮะ เป็นเทคโนโลยีที่ซื้อเอาไว้ใช้ไม่ผิดหวัง คุณได้หน้าจอ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิ้ว สวมติดตัวไปได้ตลอดเวลา และมีค่า refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นั่นหมายความว่าเล่นเกมกับ Nintendo Switch เล่นลื่นเล่นเพลินแน่นอน แล้ว Switch สอง ก็กำลังจะมาแล้วด้วย ใครกำลังแบบเฮ้ย ผมอยากจะเล่นเกมใหม่ๆที่หน้าจอใหญ่ๆ ไอตัวนี้น่ารักครับ น่าสนใจก็ซื้อเป็น bundle ของเขาไปได้เลยนะครับผม และนอกจากการเสพสื่อแล้วนะฮะ ถ้าเอาไปต่อกับคอมผมก็ว่าดีเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ต้องพกหน้าจอคอมไปติดตัวไปตลอดเวลา คือถ้าปกติอย่างของผมออกไปนอกสถานที่ไปเหมือนกับว่าเอองาน Commart ไปทำงาน press อะไรพวกนี้ เราก็ต้องการโต๊ะเพื่อวางโน้ตบุ๊กถูกไหมแล้วก็หน้าจอเสริมอีกตัวหนึ่งดังนั้นมันก็จะต้องใช้พื้นที่โต๊ะเยอะมาก ไอ้ตัวนี้สามารถเปิดได้ สาม หน้าจอแล้วทำงานได้เลย โดยการที่เอาแว่นตัวนี้ต่อกับโน้ตบุ๊กผ่านพอร์ต Type C Full Function หรือ Thunderbolt จบ ผมบอกเลยว่าผมชอบจริงๆ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เออจะทำให้เป็นเหตุผลที่ผมอยากจะได้ไอ้แว่นตัวนี้จริงๆนะ แต่ถามว่าข้อสังเกตของเจ้าแว่นตัวนี้มันคืออะไรบ้าง ผมบอกเลยว่าราคาของเทคโนโลยีค่อนข้างสูงครับ ราคาของเทคโนโลยีตัวนี้นะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ราคาก็นิดนึงสำหรับคนที่อยากได้เทคโนโลยีนะฮะว่าเฮ้ยของเล่นใหม่ของเล่นที่น่าสนใจและเป็นอุปกรณ์ที่ good to have แบบนี้เออมันก็ต้องลงทุนนิดนึง และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับผม neckband ตัวนี้นะครับผมมีระบบ hand gesture ควบคุมโดยการใช้การทำสัญลักษณ์ด้วยมือแบบเหมือนกับว่าบีบเลื่อน ปัดซ้ายปัดขวาหรืออะไรพวกนี้นะครับผมมันยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่ ดังนั้นการ detect การตรวจจับขยับเขยื้อนหรือเลือกคอนเทนต์ที่อยู่บนหน้าจอในแว่นตรงนี้ เออมันจะทำงานได้ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับผมยังต้องรอทาง VITURE ปรับปรุงเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเต็มทำงานได้ดียิ่งขึ้น track ได้รวดเร็วต่อเนื่อง ผมบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่โดดเด่นมากๆสำหรับ Neckband ตัวนี้ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ เจ้าแว่น viture Pro XR Glass ตัวนี้ถามว่าเป็นของที่ดีไหม ผมบอกเลยว่า good to have คุณมีเงินซื้อ คุณสะดวกจะซื้อ และอยากได้เทคโนโลยีนี้อยู่แล้ว ผมบอกเลยว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับผม คุณลองคิดภาพดูว่าคุณสามารถมีหน้าจอพกพาได้ถึง สาม หน้าจอใหญ่เบ้อเร่อเท่อโดยไม่รบกวนผู้อื่นเลย มันเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะฮะ เออ จริงๆนะ อันนี้ไม่ได้อวยแต่ใช้แล้วชอบจริงๆ แล้วถ้าเกิดใครกำลังคิดอยู่ว่าผมอยากจะลองซื้อไอ้แว่นตัวนี้ไปลองใช้งานดู ผมบอกเลยว่าน่าสนใจ ลงทุนไว้ก็ไม่เสียหายครับผม อืม และเป็นเพื่อนเดินทางที่ดีมากๆเลย โดยเฉพาะเวลาแบบเฮ้ยผมเบื่อแล้ว ผมเดินทางนานหลายชั่วโมง มันฆ่าเวลาได้ดีจริงๆ ใครกำลังคิดอยู่เชิญครับ ไปที่หน้า Official Shop ของทาง Viture Pro ได้เลยนะจ๊ะ ก็สุดท้ายนี้ฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC นะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วย ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่างแน่นอนครับ เอาไว้พบกันในคลิปหน้า ผมอาร์มครับ สวัสดีครับ